กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ 57 หลายสัปดาห์ก่อน เอิร์ลซีลอตพูดอย่างนั้นเหรอ ค่ะ เขาแอบนัดพบกับองค์ชายที่สองอย่างลับๆในป่า และจะไปตามหาบางสิ่ง ทั้งสองคนต้องเป็นพวกเดียวกันแน่นอน คงอย่างนั้น ราชวงศ์อยู่เบื้องหลังจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าฝ่าฝืนคำปฏิญาณได้อย่างไร แต่ก็ขอบใจนะที่มาบอก คำปฏิญาณเหรอคะ ใช่ ตั้งแต่ในอดีตตระกูลอัสลานของเรา มีการสืบทอดสิ่งที่เรียกว่าคำปฏิญาณแห่งความภักดี อดีตกาลนานมาแล้ว ที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งตระกูล ผู้นำตระกูลคนแรกสร้างเวทมนต์นี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องอัสลานไม่ให้สั่นคลอน ช่างเป็นเวทมนต์ที่สูงส่งยิ่งนัก ผู้ที่ขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลสามารถออกคำสั่ง สมาชิกคนอื่นที่มีสายเลือดของอัสลานได้เพียงอย่างเดียว ห้ามทำสิ่งใดก็ตามที่ส่งผลเสียต่อตระกูล พลังของคำปฏิญาณที่ออกมาจากปากผู้นำตระกูลนั้นแข็งแกร่งมาก จึงต้องทำตามคำสั่งเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเพียงลูกของลูกนอกสมรส ที่มีเลือดของอัสลานอยู่น้อยนิดอย่างเออร์ชีลอตก็ตาม สาเหตุที่ไม่มีการก่อกบฏทั่วๆไปเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์อันยาวนานของอัสลาน ก็เป็นเพราะคำปฏิญาณนี้นี่แหละ มีพลังแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยหรอคะ ถ้าอย่างนั้นหนูก็คงเข้าใจเอิร์ลผิดไปเองค่ะ ไม่หรอก ลูกน้อยเข้าใจถูกต้องแล้ว อย่าหมดกำลังใจไปเลยนะ บังเอิญที่ผู้รับผิดชอบรายงานขั้นสุดท้ายจากเมืองหลวง และคนที่เรียกตัวไวเคราเต็ดมาที่นี่ก็คือเอิร์ลชีลอตแม้จะพลาดไปเพราะเชื่อในพลังของคำปฏิญาณมาตลอด แต่ตอนนี้ก็ตามสืบอยู่เรื่อยๆเพื่อจะลงโทษเขา และในระหว่างนั้นก็สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับราชวงศ์หรือไม่ พอลูกน้อยบอกว่าเห็นฉันก็มั่นใจขึ้นมา เขาไม่ใช่คนของตระกูลอีกต่อไป เป็นแค่คนทรยศที่ทึกทักว่าตัวเองเป็นหางงู เอิร์ลที่ต่อต้านตระกูลอย่างนั้น จะมาช่วยเหลือธุรกิจของหนูได้ยังไงกันนะคะ ลูกน้อยเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้กำลังตามสืบเรื่องของเอิร์ลอยู่ ค่ะ และนั่นทำให้พบว่ามีหนอนบ่อนไส้ที่เป็นพรรคพวกของเอิร์ลอยู่เต็มไปหมด คงเป็นกลุ่มคนที่ได้รับสินบนเป็นเงิน ดังนั้นจึงเรียกคืนอำนาจทั้งหมดที่เคยให้เขา และตัดรายได้ทั้งหมดที่ได้มาจากตำแหน่ง เมื่อตกอยู่ในสภาพนั้นเขาก็คงตั้งใจจะหลอกใช้ลูกน้อยเพื่อแก้ปัญหาทางการเงิน โจนัส ซีลอต ฉันไว้ชีวิตแกแค่ในระหว่างที่รวบรวมหลักฐาน แต่แกกล้ายุ่งกับลูกน้อยงั้นเหรอ หนอนบ่อนไส้ถ้าใช้ให้ถูกทางก็น่าจะตลบหลังเขาได้เต็มๆเลยนะ จริงสิ พ่อคะ ตอนนี้หนูขอดูรายชื่อผู้ใกล้ชิดของโอซิลอตได้ไหมคะ ตอนนี้เหรอ สักครู่นะ อ่ะ อยู่นี่ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีเรื่องอยากจะขอหนึ่งเรื่องค่ะ ไม่ว่าเออร์ซิลอตจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไปสักระยะนะคะ อะไรนะ ปล่อยเขา หนูคิดวิธีเอาคืนเจ๋งๆได้แล้วค่ะ เขาคงจงใจจะหลอกใช้ธุรกิจที่หนูกับเหล่าพนักงานตั้งใจสร้างขึ้นมา จะปล่อยไปเฉยๆก็รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยค่ะ ลูกน้อย ความอยากเอาชนะและจิตวิญญาณการต่อสู้ มีสายเลือดของอัสลานผู้กล้าหาญอย่างอยู่จริงๆ ได้สิ จะทำตามคำพูดของเธอ เพราะฉันเชื่อในตัวเธอเสมอ พ่อ เชื่อในตัวฉัน ค่ะ หนูจะเอาคืนให้เต็มที่เลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ทุบๆอย่างนี้ น่ารักจริงๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะ เป็นเพราะทุกคนช่วยกันอย่างขยันขันแข็งร้านค้าจึงน่าจะใกล้เปิดเร็วๆนี้ค่ะ แค่นี้เองครับคุณหนู เป็นเพราะคุณหนูต่างหากค่ะ พอใกล้ถึงวันก็ยิ่งตื่นเต้นนะครับ เฮ้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเปิดประตูเองกลับไปก่อนเถอะค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเจอกันในการประชุมครั้งหน้านะคะ เอาละถ้างั้นก็ปิดหน้าต่างเป็นอย่างดี ลบกระดานเรียบร้อย สุดท้ายก็ ตรงนั้นก็สมบูรณ์แบบ ถ้าอย่างนั้นฉันกลับบ้างดีกว่า คุณหนูไปแล้ว อย่างนั้นแหละ แอบขโมยไปให้หมดเลยนะคะ เอาล่ะทุกคน เหมือนว่าคุณหนูจะแอบดูที่สาวรับใช้เข้ามาในห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ 58 เรดี้ ลองกินนี่ด้วยสิ ทาร์ตใส่ถั่วต่างๆ ว้าว จะกินให้อร่อยเลยค่ะ องค์ชายอัตเตอร์ เฮ้ย ไม่กลับบ้านหรือไง งำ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  บ้านเหรอ เฮ้ย ฉันไม่รู้สึกว่าที่นั่นคือบ้าน และนายก็รู้นี่ว่าฉันกลับไปก็ไม่มีใครชอบใจ ที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกัน เรดี้น่าจะชอบใจนะ ไม่ใช่แค่เรเตอร์ แต่อัตเตอร์ก็ไม่ถูกกับทุกคนในครอบครัวเลยเหรอ ฉันได้รับความช่วยเหลือจากอัตเตอร์จนอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แต่ตัวอัตเตอร์ เรดี้ได้ยินว่ากลุ่มการค้าที่ตั้งใจเตรียมมาตลอดใกล้จะเปิดตัวแล้วนี่ ค่ะ ใช่ค่ะ จะเปิดตัวสัปดาห์หน้า เก่งจริงๆ น่าจะต้องเตรียมอะไรมากมายแต่กลับทำสิ่งนั้นได้ เท่มากเลย โถไม่หรอกค่ะ เป็นเพราะพนักงานที่ยอดเยี่ยมจึงไม่มีเรื่องยากลำบากนักมากนักค่ะ แต่คนที่ตัดสินใจจะจัดการขั้นสุดท้ายก็คือเรดี้นี่นา ก็จริงอยู่ค่ะ เก่งมาก สุดยอดจริงๆ ดีเลิศ จิ๊ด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 บอกว่าไม่ใช่ไงคะ ลูกน้อย ภายในร้านเสร็จสมบูรณ์แล้วสินะ ไปตรวจดูด้วยกันตอนนี้ดีไหม จริงเหรอคะ ได้ค่ะ ฉันไปด้วย ฉันด้วยเลดี้ อะทำยังไงดี หากท่านพี่ไปที่ร้าน คงฟันเอลซีลอตขาดเป็นสองท่อนก่อนที่เขาจะทำอะไรแน่นอน แล้วแผนของฉันก็จะพังไม่เป็นท่า ผู้ลงทุนมากที่สุดอย่างคุณพ่อเท่านั้นที่จะไปได้ค่ะ ไว้จะเชิญทั้งสองคนทีหลังนะคะ อะไรกัน ขี้งกจริงๆ ในเมื่อผู้นำกลุ่มการค้าพูดอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ เอาละไปกันเถอะลูกน้อยค่ะ ท่านพ่อน่าหงุดหงิดที่สุด วันเปิดร้าน ว้าว นี่มันร้านของคุณหนูนี่ ร้านคุณหนูเบ็ตตี้ ฉัน เปิดกลุ่มการค้าจริงๆแล้ว ตรงนั้น ว้าว ดูนี่สิ อันเดียวแต่เป็นได้ทั้งมีดและเลื่อยเลย นี่คือซาโพชั่นเวอร์มุทที่นายหญิงดื่มไม่ใช่หรือไง เอ๊ะจริงๆด้วย ว้าว หาสิ่งนี้ได้ด้วย ใช้ทูโบริซัมทำอาหารอย่างนี้ได้ด้วยหรอ ขนมหวานสวยงามมาก นี่มันของตกแต่งที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย แทนไว้ที่แขวนไว้ที่ประตูคงสวยน่าดู ผลตอบรับก็ดีมากเลยนี่ ดีที่สุดเลย ปลื้มมาก ยอดขายที่เกินที่คาดไว้ตั้งแต่เริ่ม เอ๊ะ นี่มันคืออะไรกัน ลูกโอ๊กอะไรเนี่ย อยู่บนสินค้าทุกชิ้นเลย แฮนั่นคือสัญลักษณ์ของกลุ่มการค้าลูกโอ๊กทองคำของเราเองค่ะ สินค้าที่มีสัญลักษณ์นี้ แสดงว่าเป็นสินค้าจากกลุ่มการค้าของเราจึงวางใจและนำไปใช้ได้เลยค่ะ คิดว่าเป็นเหมือนตราประจำตระกูลก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ตราประจำตระกูลเหรอคะ ว้าว เหมือนได้เป็นครอบครัวเดียวกันเลยแฮะ แล้วก็ระบุไว้ชัดว่าเป็นสินค้าจากกลุ่มการค้าไหนก็ยิ่งน่าเชื่อถือ แฮนั่นแหละค่ะ ครั้งแรกที่คิดอย่างนี้ก็ตอนที่เห็นตราประจำตระกูลอัสลาในหนังสือพิมพ์ คนที่อ่านหนังสือไม่ออกแค่เห็นตราสัญลักษณ์นี้ก็คงนึกถึงตระกูลเราใช่ไหม ไม่ว่าใครก็จดจำได้แม่นยำหากนำไปต่อยอดกับธุรกิจก็น่าจะได้ และแยกกับสินค้าปลอมได้อย่างง่ายดาย ตราสัญลักษณ์จึงเป็นคุณค่าและภาพลักษณ์ของกลุ่มการค้า ถ้าหากได้ออกไปจากที่นี่และก่อตั้งกลุ่มการค้าของฉันเพียงผู้เดียว พอถึงตอนนั้น สิ่งที่คิดเอาไว้มาตลอดได้นำมาแก้ไขและเอามาใช้แถมผลตอบรับก็ใช้ได้แฮะ นี่มันเห็นว่าแถวยาวมากก็เลยลองเข้ามา เป็นร้านของท่านหญิงนี่เอง ยินดีด้วยที่เปิดร้านได้โดยสวัสดิภาพนะครับ เออซีละเป็นร้านที่ดูดีมากเลยนะครับ ผมขอเดินดูในฐานะลูกค้าได้ไหมครับ ได้สิคะ ค่อยๆเดินดูได้ตามสบายเลยค่ะ ครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ เอ๊ะ ไม่สิแย่จริงฮึจริงๆเลยนี่มัน มีเรื่องอะไรเหรอคะ คือว่าผมไม่รู้จะบอกเรื่องนี้ยังไงดีครับ เป็นสถานการณ์ที่น่าลำบากใจมากเลย พูดมาได้ตามสบายเลยครับ ครับ ถ้างั้นเอาให้ดูพร้อมกับเล่าให้ฟังน่าจะดีกว่าครับ ไปเอาสิ่งนั้นมา ครับนายท่าน อันที่จริงเมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจมาคาราเม่ครับ เอ๊ะ จริงเหรอคะ ช่วงนี้ฉันยุ่งมากจึงไม่รู้เลยค่ะ หวังว่าธุรกิจของเออจะรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณครับท่านหญิง ท่านหญิงพูดขนาดนี้ก็คงไม่มีทางทางอื่นเป็นฝีมือของลูกน้อง งั้นเหรอ ค่ะ พูดถึงอะไรคะเหรอคะ นำมาแล้วครับนายท่าน ผมไม่กล้าจะสงสัยในตัวท่านหญิง แต่ช่วยดูสิ่งนี้สักครู่ได้ไหมครับ นี่คือมาคาราเม่ที่ผมนำมา ส่วนนี่คือมาคาราเม่จากกลุ่มการค้าของท่านหญิงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งสองอัน คล้ายกันมากเลยไม่ใช่เหรอครับ อะไรกันถ้าอย่างนั้นฝ่ายหนึ่งก็ลอกเลียนแบบงั้นเหรอ คงไม่ใช่ท่านหญิงใช่ไหม ช่างคล้ายคลึงกับสินค้าของผมที่ผลิตเสร็จไปนานแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ช่วยอธิบายได้ไหมครับ เอาล่ะทุกคนกำลังสนุก วันนี้เออชูรสตั้งใจจะมาทำลายคุณหนูอ่ะเดี๋ยวเราไปตามตอนต่อไปเลยค่ะ